สวัสดีครับ ผมนายทองพูล รัตนพลแสนผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลนาสะแบงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับเด้อ
ครับผมมื้อนี้ผมสิพามาเยี่ยมชมเส้นทางในหมู่บ้าน ทางนี้มีผลผู้คนฮักกัน
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านนาสะแบง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งบ้านนาสะแบง เป็นหมู่บ้านแรกที่จัดกิจกรรม Kick Off ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ของอำเภอศรีวิไล มีการขับเคลื่อนและส่งเสริมให้คนในชุมชน ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ รวมถึงมีการปลูกไม้ผลชนิดต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
เอาบักมีเด้อครับเด้อบักมีเด้อ
แถมยังมีการแปรรูปเศษวัสดุเหลือใช้มาเป็นกระถางสวยๆน่ารักน่ารัก เพื่อใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งอร่อยเลยทีเดียว มาดูกันครับว่าแนวรั้วของบ้านนาสะแบงกินได้จริงๆหรือเปล่า
งาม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 เดี๋ยวผมกันนะ โอ้หอมหอม ได้การได้การได้การ
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันนั้นยังต้องยอมเธอหอมกระจายได้อีกอยากได้กลิ่นอีก
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
ที่มึกนะดอกบักคำนี่ อืมสมสมสม ขามสม อืม
ต้มส้มปลาคอ ต้มส้มปลาคอ เจ้าบอกว่าแซบหลาย เจ้าบอกว่าแซบหลาย
อืมหวาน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 
บ๊ายบาย
บายบาย